ยินดีจะพูดคุยกันในคุยข่าว10 โมง
คุณผู้ชมครับคำว่าคนในสังคมคือคนในครอบครัวเดียวกันนี่คืออีกหนึ่งปณิธานนะครับของบริษัทอีเลคโทรลักซ์แห่งประเทศไทยที่ได้ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนโดยเฉพาะในช่วงของอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ผ่านมาและก็ยังคงช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะคุณสุทธิมโนกิจจรูนมั่นค่ะท่านเป็นผู้จัดการทั่วไปบริษัทอีเลคโทรลักซ์ประเทศไทยนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะต้องเรียนถามคุณสุทธิก่อนเลยช่วงที่ผ่านมาเชื่อว่าโอ้โหมีลูกค้าพนักงานเดือดร้อนเรียกว่า แบ่งรับความทุกข์เหมือนกับคนไทยทั่วประเทศที่ผ่านมาทางอิเล็กโทรลักซ์ประเทศไทยได้มีส่วนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยยังไงบ้างคะ
ครับก็ถือว่าครั้งนี้เป็นอุทกภัยที่ใหญ่มากนะครับทางเราก็ถือโอกาสจากวิกฤตนี้เนี่ยในการพยายามช่วยเหลือเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือสังคมนะครับทั้งตัวพนักงานของเราเองแล้วก็ลูกค้าของเราด้วยนะครับในส่วนของลูกค้าเนี่ยเราพยายามทำสิ่งที่เรามีความชำนาญมากที่สุดและคิดว่าเป็นประโยชน์กับลูกค้ามากที่สุดนะครับโดยการที่ให้การซ่อมฟรีนะครับกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเลคโทรลักซ์ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมากเลย
เพราะน้ำท่วมเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายเป็นอย่างมาก
คนห่อตู้เย็นก็แล้วอะไรก็แล้วนี่ก็
ยังพังทั้งหมดมาถึง 5,000 รายนะครับที่เข้ามาร่วมรายการของเล็กลักษ์วันนี้
ครับ
ซ่อมฟรีเลย
ซ่อมฟรีและเรายังลดค่าอะไหล่ให้อีก 50% ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนนะครับให้กับสังคมแล้วก็ลูกค้าของเราด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราทำทั้งในจังหวัดกรุงเทพนะครับแล้วก็ในต่างจังหวัดที่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเนี่ยเราก็ส่งพนักงานช่างของเราเนี่ยเข้าไปช่วยในการ บริการนะครับแล้วก็ช่วยลูกค้าที่เดือดร้อนทางด้านนี้
เพราะหลังน้ำท่วมคนกลุ้มใจนะเครื่องใช้ไฟฟ้าฉันจะทำยังไงจะซ่อมยังไง
หรือจะซื้อใหม่
ใช่นะครับแต่ก็เห็นส่วนหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่และพนักงานเองเนี่ยก็ยังคงให้ความช่วยเหลือเอาถุงแบบนี้ไปให้อุปกรณ์จำเป็นแต่ว่าตัวพนักงานเองได้รับผลกระทบมากขนาดไหนฮะ
ตัวพนักงานเอง1 ใน 3ของบริษัทถูกน้ำท่วมเลยครับที่บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องให้การช่วยเหลือนะครับสำหรับพนักงานเนี่ยบริษัทเราก็ให้ความช่วยเหลือโดยให้เงิน 5,000 บาททันทีนะครับที่ถูกน้ำท่วม แต่ครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่พอนะครับเราก็เลยทำการตั้งกองทุนถาวรนะครับคือช่วยพนักงานที่ประสบภัย นอกจากเรื่องน้ำท่วมแล้วก็รวมถึงภัยในอนาคตด้วยนะครับคือตั้งเป็นกองทุนถาวรโดยเริ่มจากตัวผู้บริหารเราเนี่ยก็ร่วมกันบริจาคนะครับแล้วก็พนักงานก็เข้ามาร่วมด้วยนะครับสุดท้ายเนี่ยทางบริษัทแม่ที่เมืองนอกเนี่ยก็เห็นความสำคัญแล้วก็เห็นดีด้วยนะครับก็ลงมาบริจาคมาอีกเท่าตัวนะครับ
กองทุนนี้เลย
เป็นกองทุนถาวรเพื่อช่วย พนักงานซึ่งเราเรียกว่า 3E นะครับ Extra Emergency Enterprise นะครับสำหรับพนักงานของ Electrolux ของเรานะครับซึ่งพนักงานเนี่ยสามารถกู้เงินโดยไม่เสียดอกเบี้ยนะครับ 50,000 บาท แล้วก็ เป็นที่เรียกว่าช่วยพนักงานของเราได้มากทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ครับ
นี่เห็นว่าท่านผู้บริหารเองก็บริจาคด้วยเปิดกองทุนนี้อีก 100,000 <laughs> โอ้โห
ใช่ เป็นผู้ ร่วมเปิดกองทุนเลย
น่ารักมากๆเลยเขาช่วยยังไง
ครับ
ยินดีครับ
บ้างคะ ถ้าในส่วนของเครือข่าย Electrolux ทั่วโลก ซึ่งเขาก็ยังเห็นนะปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองไทยและอยากจะช่วยเขาช่วยอะไรบ้างคะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยทางเราเนี่ยบริษัทอิเล็กทรอนิกส์เห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากตัวลูกค้าพนักงานเนี่ยตัวสังคมเองเราก็พยายามช่วยนะครับทั้งพนักงานของเราทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ร่วมกันเดินทางไปบริจาคนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
ค่ะ
ถุงยางชีพ 500 ถุง
ครับ
ค่ะ
นะครับน้ำดื่มเป็น100 แพ็คเนี่ย
อืม
รวมทั้งสิ่งของบริจาคต่างๆ
ครับ
ค่ะ
ไปถึงศูนย์ราชการที่แจ้งวัฒนะนะครับช่วง
ค่ะ
อ๋อ
ที่เราไปนี่น้ำท่วมมากที่สุดเลย
อืม
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังบริจาคเครื่องซักผ้าและเครื่อง
ค่ะ
ครับ
อบผ้า
ครับ
ให้กับทางศูนย์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ที่รังสิต
อืม
ศูนย์ช่วยเหลือ
เนี่ยซึ่ง เป็นการช่วยเหลือซึ่งผมคิดว่าตรงกับเหตุการณ์มากเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วมีอาหารมากแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ไม่สามารถทำความสะอาดกันได้
อืม
เราก็คิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่เราชำนาญมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และเครื่องอบผ้ากับซักผ้าเนี่ยเรียกว่าตอบโจทย์
ครับ
ค่ะ
สำหรับผู้ประสบภัยตรงนั้นได้อย่างมากเลย
ครับ
อืม
เพราะ
ครับ
นี่ก็
ก็ต้องใส่เสื้อผ้าก็ต้องใส่แม้ว่าจะน้ำท่วมยังไงก็ตามนะฮะ
ใช่ ค่ะ
แล้วทีนี้กองทุนเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าจะเป็นกองทุนระยะยาวสำหรับการดูแลป้องกันในปีนี้ไว้ด้วยได้นะครับผม
ถ้าสมมุติน้องน้ำมาอีกล่ะคะ ทาง Electrolux เนี่ยมีการเตรียมแผนรับมือยังไงบ้าง
คือทางเราเนี่ยตอนนี้เราก็คิดดูนะครับเราพยายามที่จะบริการลูกค้าให้มากที่สุด
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เราก็เลยเพิ่มการบริการหลังการขายนะครับที่รับประกันมอเตอร์ให้ถึง 11 ปีนะ
อืม
ค่ะ
ครับซึ่งเป็นการช่วยเหลือลูกค้าเพิ่มเติมเป็น
ครับ
ค่ะ
พิเศษนะครับจาก สิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆพวกนี้ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตามเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่ดีๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอย่างวิกฤตครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทางเรามองเองว่าเป็นโอกาส
ครับ
นะครับที่จะทำให้พนักงานเองรวมทั้ง
ค่ะ
ลูกค้าและสังคมเนี่ยเห็นถึงความจริงใจนะครับและความตั้งใจของเราที่จะทำสิ่งที่ดี
ค่ะ
ครับ
แม้ในช่วงที่วิกฤตมากที่สุด
ค่ะ
ครับ
แล้วในโอกาสครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอานิสงส์ด้วย
ครับ อืมใช่ฮะ
ค่ะ
ทำให้ปีที่ผ่านมาจริงๆไอ้ครักเนี่ยก็มีการเติบโตสูงที่สุดในรอบ
ครับ
7 ปีด้วย
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
นะคะ
แล้วในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่า ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราเรียนรู้ได้ว่า
ครับ
แม้ว่าในช่วงที่วิกฤตที่สุดก็ยังมีโอกาสซ่อนอยู่
นี่คือคำที่ถูกต้องนะครับคนในสังคมไทยต้องร่วมมือกันแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับ
ใช่ นะคะ นี่เราจะได้ผ่านไปได้นะคะกับวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศของเราต้องขอบคุณคุณสุทธิมโนกิจจรุนมั่นผู้จัดการทั่วไปบริษัท
ครับ
Electrolux ประเทศไทยแล้วก็พนักงานทุกคนที่ช่วยคนไทยด้วยกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณในความใจดีของท่านด้วยนะฮะ
ใช่